ตกลงท่านจะพาฉันไปที่ไหน โอ๊ยฟุบ เกิดอะไรขึ้น ทำไมรู้สึกว่าพวกเราถูกปิดกั้นด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น สวยแล้ว พวกเขาโดนกับดัก ข้าจะต้องเข้าไปช่วยพวกเขา ร่างกายข้าทำไมควบคุมไม่ได้ ก็เป็นเพราะเจ้าไม่มีพลังเพียงพอที่จะปรากฏตัวบนโลกมนุษย์ได้ยังไงล่ะ ฟุบ รอให้ข้าฆ่าโมโลเอ๋อสักก่อน แล้วข้าจะกลับมาฆ่าเจ้า โมโลเอ๋อเธอหนีไป หนีไปให้พ้น <laughs> ไม่นะ คุณจะทำอะไรนะ ปล่อยฉัน ฟุบ คุณปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ ทุย ใส่หัวไปให้พ้นพวก เกลียดเธอเข้ากระดูกดำไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมจู่ๆอยากมาแกล้งทำตัวเป็นคนดีแล้วล่ะ ถ้ากล้ามาขวางทางผมแล้วก็ผมจะฆ่าคุณซะ ตระกูลเรามีความข้องใจส่วนตัวกับตระกูลโม่ก็จริง แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะใช้สิ่งนี้เป็นจุดทำร้ายเผ่าพันธุ์มนุษย์ ถ้าฉันรู้ว่าคุณเป็นผู้ร้ายที่ฆ่าตระกูลฟาง ฉันจะขอเป็นคนเลวไปตลอดชีวิต ดีกว่ามาช่วยพวกคุณ ราชาผีต้องการครอบครองโลกทั้งสาม ทำไมคุณคิดว่าคุณจะสามารถหยุดพวกเราได้ล่ะ ตรงฟังเต๋อ ปล่อยนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฟุบ ก็แค่ยันไม่กี่แผ่น คิดว่าจะทำอะไรฉันได้ล่ะ ฟุบ เลอเออ ตอนนี้ฉันจะเอาเลือดเธอมาเป็นเครื่องบูชา เพื่อให้เจ้านายของฉันเป็นอิสรภาพ เลอเออ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะทำร้ายเลอเอ๋อได้ ใส่หัวไปซะ ฟุบ อา <laughs> เจ้านาย ปล่อยนางซะ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ท่านกล้าทำร้ายเจ้านายข้าเหรอ มีซือยินมีพลังเก่งกล้ามากขนาดนี้เชียวเหรอ ราชาผีดูดวิญญาณดูร้ายทั้งสี่แล้ว ยังดูดพลังของภูตผีนับร้อย ทำไมเขาถึงชนะหมิงซือหยินไม่ได้นะ ฟุบ ถ้าท่านกล้าแตะต้องตัวข้า ข้าจะฆ่านางทันที ท่านคงไม่อยากเห็นผู้หญิงที่ท่านรักต้องตายต่อหน้าต่อตาหรอกใช่ไหม เจ้าคิดว่าเจ้าจับนางเป็นตัวประกันแล้ว ข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้งั้นเหรอ ร่างหยิน ท่านยอมทำลายร่างนี้งั้นเหรอ ท่านตามหานางมานับร้อยปี แต่นางถูกฆ่าตาย ก็คงจะกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง แต่ร่างกายนางคงอยู่ได้อีกไม่นานหรอก หมายความว่ายังไง หมายความว่าก็คือเหตุผลที่หมิงซือหยินเข้าหาเธอก็เพราะร่างยินหยาง ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะมีอายุเพียง100 ปี เธอคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาติดตามเธอเรื่อยๆเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจ เธอคิดว่านี่เป็นเพราะแผนการแต่งงานกับผีจริงๆนะเหรอ อย่าไปเชื่อคำพูดของเขาเด็ดขาด ถ้าเขาต้องการร่างฉันจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องดีกับฉันขนาดนี้ ว่าไงนะ พวก ฉันเชื่อใจหมิงซือหยิน แม้ว่าฉันจะต้องตาย แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ปีศาจเข้ามาในร่างกายของฉันและทำบาปอีกต่อไป โมเลเออหนึ่งตัวดี ในเมื่อเธอหาที่ตายเอง ฉันก็ไม่จำเป็นต้องไว้ชีวิตเธอ ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณทำร้ายใครได้อีกแล้ว ตรงฟังเถอะแก ฟุบ เลอเออต่อไปข้าจะไม่อนุญาตให้เจ้าเอาชีวิตตัวเองมันล้อเล่นอีกแล้ว หมิงซือหยิน ฉันสำคัญกับนายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไม่มีเจ้า ข้าก็จะไม่มีทางอยู่ต่อไปได้ พระราชา ส่วนที่เหลือพวกข้าจัดการเอง ขอรับราชินีนาง ข้าจะรักษาแผลให้นางเอง พวกเจ้ากลับไปก่อนเถอะ ขอรับ ร่างหยิน ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอ ประธานหมิงพาเลอกลับมาได้สักพัก แต่ทำไมเธอไม่ยอมตื่นอีกล่ะ หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้อง อยู่กับเขาเลอคงไม่เป็นไรก็แค่ พ่อคาดการไว้แล้วว่าสวรรค์ใกล้จะแตกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้จริง โลกทั้งใบจะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย จะเป็นไปได้ยังไง ราชาผีก็ถูกฆ่าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ หวังว่าพ่อจะเป็นคนคำนวณพลาดเอง ฟุบ เลอเออตื่นขึ้นมาเถอะ หมิงซือหยิน ท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ในเมื่อเธอหาเรื่องตาย ฉันก็ไม่จำเป็นต้องไว้ชีวิตเธอ ประธานหวางเขาเป็นคนบงการเรื่องทุกอย่าง คดีของหมู่บ้านฟางเป็นเพราะเขา เขาคือคนที่ทำร้ายคุณชายหน้าหลิน ไม่ต้องกลัวนะ ข้าลงโทษมันแล้ว ราชาผีถูกข้าจัดการจนวิญญาณล่องลอยหายไปแล้ว ทุกอย่างจบลงแล้วล่ะ แล้ววิญญาณภูตผีพวกนั้นล่ะ พวกเขาจะหายไปด้วยไหม ข้าส่งพวกเขาไปเกิดใหม่แล้วล่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณที่พวกเขาไม่ได้ตายฟรี ยังมีเวลาไปคิดถึงคนอื่นอีกเหรอ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครกล้าดูถูกกันเลยนะ บอกข้าทีว่าข้าควรลงโทษเจ้ายังไง ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว โปรดยกโทษให้ฉันด้วยนะ ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้จะเชื่อฟังท่าน ถ้าท่านบอกให้ฉันไปซ้าย ฉันก็จะไปซ้าย ถ้าท่านบอกให้ฉันไปขวา ฉันก็จะไปขวา นะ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 อย่าโกรธกันเลยนะ ไม่โกรธก็ได้ แต่เจ้าต้องตอบแทนความรู้สึกที่ข้าเสียไป ให้กับข้า ท่านจะทำอะไรน่ะ ข้าจะให้เจ้าชดใช้ข้ายังไงล่ะ อย่าเพิ่งนะ ตอนนี้ฉันบาดเจ็บอยู่แท้ๆ ยังมีเวลามาคิดเรื่องนี้อีกเหรอ อย่ากังวลกับสิ่งที่มนุษย์พูดมากเกินไป ข้าเป็นราชาแห่งยมทูต ข้าจะไม่พังพินาศง่ายๆหรอกนะ แม้จะเหลือเวลาอีกแค่100 ปี แต่ยังมีเวลาพอที่อยู่กับเจ้าไปจนแก่เลย เจ้าดีเช่นนี้ ข้าจะปล่อยเจ้าไปได้ยังไง หมิงสือหยิน ท่านช่วยฉันมาตั้งหลายครั้ง จะให้ฉันใช้วิธีนี้เพื่อช่วยท่าน ฉันก็ยอม ฉันหวังว่าท่านจะเป็นราชายมทูตที่อยู่เหนือคนอื่นๆตลอดไป ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ต้องแก่เฒ่าไปกับฉัน เช้าวันนี้ตอนนี้ฉันตื่นขึ้นมาร่างกายของฉันปวดระบมไปทั้งตัวเหมือนกับว่าฉันถูกใครทำร้ายอย่างนั้นแหละ เมื่อวานเราเพิ่งดูแลเด็กไม่กี่คนเองไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ แรงของลิงซนพวกนั้นเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ น่าใช่ น่าจะใช่มั้ง ต่อยกับประธานหวังจะไม่เดือดได้ยังไง ว่าแต่ตัวตนของจือจือคือใครกันแน่นะ เมื่อวานประธานหวังพูดว่าเขาเป็นอัศวินผีที่ราชาปีศาจสร้างขึ้นมา เป็นไปได้ไหมว่ามีใครบางคนอยู่ข้างในตัวเขา เอ๊ะ หมิงสื่อหยินท่านมาได้ยังไง เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า อาคารและสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดของหมู่บ้านฟางหายไปในชั่วข้ามคืน โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นี่คือสาเหตุที่ข้ามาหาเจ้าในวันนี้ หมู่บ้านฟางเกิดเรื่องแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมสิ่งก่อสร้างพวกนั้นอยู่ๆก็หายไปได้ล่ะ โมเลเอ๋อ เลอเอ๋อขอร้องล่ะ ช่วยลุงฉันด้วย เกิดเรื่องใหญ่กับเขาอีกแล้ว เมื่อคืนเขาถูกส่งตัวไปช่วยเหลือครอบครัวของตงฟาง แต่พอฉันไปหาเขาเมื่อเช้านี้ เขาก็หายไปแล้ว เหลือเพียงจดหมายหนึ่งฉบับเอาไว้ คุณเอาจดหมายที่เขาทิ้งไว้มาให้ฉันดูหน่อยค่ะ ตงฟางเต๋อมุ่งเป้ามาที่เลอเอ๋อมาโดยตลอด แต่เลอเอ๋อกลับไม่คิดแค้นอะไร เมื่อวานตงฟางเต๋อช่วยชีวิตนางเอาไว้ ก็ถือว่าหายกันแล้ว เลอเอ๋อเจ้าไม่จำเป็นต้องไปช่วยครอบครัวตงฟางหรอกนะ เรื่องพ่อของโมเลอเอ๋อพวกคุณก็ไม่อยากรู้เหรอ พ่อของฉัน มีกล่าวเกี่ยวกับพ่อฉันงั้นเหรอ รีบตามมาเร็วเข้า น่าจะอยู่ตรงนี้ คุณลุงน่าจะอยู่ในถ้ำนี้ ทำไมมืดแบบนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย คุณรู้ได้ยังไงว่าตรงฟางเต๋ออยู่ในนี้ แสงไฟแห่งชีวิตของคุณลุงนำทางฉันไม่มาที่นี่ ในที่สุดก็ติดกับดักจนได้ หมิงซือยิน <laughs> ท่านกลายเป็นคนโง่หลังจากที่ใช้เวลาอยู่กับมนุษย์มากเกินไป ท่านไม่สามารถมองผ่านพลังงานธรรมดาธรรมดาเช่นนี้ได้ นั่นอะไร ฟุบ ใครกล้ามาแกล้งเป็นผีอยู่แถวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฟุบ ทหารอาซิวหลัวไม่ปรากฏตัวมานานกว่าพันปีแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะมาปรากฏตัวใส่หัวไปซะ ฟุบ ปัง เฮ้ เฮ้ พลังของมิงซือหยินสามารถทำลายทุกสิ่งในโลกได้ แต่ทำไมครั้งนี้มัน ฮิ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  นั่นอะไร ข้าคนนึกว่าใคร ที่แท้หมิงซือหยินนี่เอง ทำไม รู้ว่าในที่สุดพวกเราก็หลุดพ้นจากตราประทับได้แล้ว เลยตั้งใจเอาตัวปีศาจสองขามาส่งให้พวกเราถึงที่นี่สินะ ปีศาจสองขาหมายถึงพวกเราเหรอ หมิงซือหยิน ดูสถานการณ์ตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาคิดจะทำอะไร แต่ข้าก็ไม่อยากให้ท่านตายเร็วแบบนี้ เกมเพิ่งจะเริ่มต้น จบเร็วแบบนี้มันจะสนุกได้ยังไง บังอาจกลับไปที่อาซัวเต้าของเจ้าซะ สองตัวนี้เป็นผีงั้นเหรอ ใช่ แต่พวกเขาแตกต่างจากผีปกติในนรก ฉันได้ยินมาว่าผู้ชายอาสิวเต้าทุกคนมีรูปร่างลักษณะน่ากลัว และผู้หญิงก็จะมีรูปลักษณ์สวยงาม ราชายมทูตพูดว่าพวกเขามาจากอาณาจักรอาซิลต้า ดังนั้นพวกเขาเลยเป็นผีของอาณาจักรอาซิลต้า ว่าแต่ทำไมผีของอาณาจักรอาซิลต้ามาอยู่ที่นี่ได้ หรือว่าคุณลุงจะถูกพวกมันจับตัวมา ราชายมทูตตัวตนที่แท้จริงของเขา คุณรู้แล้ว ฉันรู้ตั้งนานแล้วว่ามีคนที่มีความสามารถคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด แต่ฉันไม่คิดว่าจะเป็นถึงขั้นราชายมทูต ฉันรู้เรื่องนี้หลังจากที่ฉันเพิ่งดูสมุดบันทึกบรรพบุรุษของตระกูลตงฟาง น้องชายของฉันสงสัยมีคนไม่อยากให้พวกเราออกไป เจ้านายสั่งให้เคลียร์ทาง เราไม่สามารถขัดคำสั่งในการกลับมาของราชาเพื่อครอบครองโลกทั้งสามใบ ฆ่าหมิงซือยินและจับปีศาจสองขานั่นมา หาเรื่องตายใช่ไหม ฟุบ ไม่ดีละ ฟุบ <laughs> ทำไมอยู่ๆท่านถึงได้อ่อนแอลงขนาดนี้ล่ะ ราชาปีศาจพูดถูก ท่านมีจุดอ่อน ไม่มีสิทธิ์เป็นราชายมทูตได้แล้วล่ะ ข้าแนะนำให้ท่านหลีกทางให้พวกเราซะ โลกใบนี้จะเป็นของอาซิลหลัวในไม่ช้า สงสัยพวกเจ้าคงสมรู้ร่วมคิดกับราชาปีศาจมานานแล้ว อยากกำจัดข้ามันก็แค่ความฝันเท่านั้นแหละ แน่ใจเหรอ ลงมือฆ่าปีศาจสองขานั่นซะ เฮ้อ้อย ปล่อยพวกนางเดี๋ยวนี้นะ ฟุบ ฟุบ พวกเจ้าหาที่ตายแท้ๆ พริ้ง ไป โอ๊ยนี่มันอะไร ทำไมพลังมหาศาลเช่นนี้ เป็นไปไม่ได้ ท่านบาดเจ็บหนักไม่ใช่เหรอ จะมีพลังมากมายขนาดนี้ได้ยังไง เจ้ามันแค่ผีน้อยอาซิลต้า กล้าทำตัวจองหองต่อหน้าราชายมทูตอย่างข้างั้นเหรอ ไม่นะ น้องข้าหมิงซือหยิน ท่านกล้าฆ่าน้องชายข้าเหรอ ห่วงตัวเองก่อนเถอะนะ หมิงซือหยิน ทำไมท่านกลายเป็นแบบนี้ หมิงซือหยิน อย่าเข้าไป เมื่อราชายมทูตอยู่ในสภาพร่างกายที่เปราะบาง เขาสามารถยืมพลังของอดีตราชาได้ แต่สติเขาจะไม่อยู่ภายใต้การควบคุม เขาจะจำเธอได้ก็ต่อเมื่อเขาสงบลง ควบคุมไม่ได้ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง แล้วทำยังไงคุณถึงจะมีสติกลับคืนมาล่ะ ตระกูลโม่ ตระกูลตงฟาง ถึงตาพวกเจ้าแล้ว ราชายมทูต พวกเราไม่ใช่ผีของอาณาจักรอาซิลต้า พวกเรารู้จักกับท่าน ท่านจำไม่ได้แล้วเหรอ พอได้แล้ว พวกเจ้านั่นแหละที่เป็นคนบุกเข้าไปในโลกนรก และขโมยสมบัติของข้าไป ทายาทตระกูลโม่และตระกูลตงฟาง วันนี้ข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้ารอดไปได้อีก โอ้ยไม่นะเลอเอ๋อรีบหาทางเร็วเข้า โอ้ยหมิงซือหยินหยุดนะ นี่ไม่ใช่ตัวตนตั้งตื่นขึ้นมาสิ เจ้าเป็นใคร โอ๊ยโอ๊ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใจอ่อนเกินไป หยุดเดี๋ยวนี้นะ ขอร้องล่ะ สายตาที่แท้จริงของหมิงซือหยินไม่อาฆาตแบบนี้ เขาจะไม่ทำร้ายฉัน รีบเอาหมิงซือหยินของฉันคืนมานะ ฟุบ เลอเอ๋อไม่ต้องกลัวนะข้ากลับมาแล้วหมิงซือหยิน เมื่อกี้ฉันตกใจแทบแย่ มันเป็นเรื่องฉุกเฉิน ข้าใช้สิ่งนี้เพื่อช่วยชีวิตเจ้า ข้าก็ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าข้าจะถูกควบคุมพลังไว้ ฟุบ นั่นใคร ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ขอโทษนะ ที่นี่ที่ไหน